เหมือนกันแล้วก็ขอคำปรึกษาแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างที่ได้เรียนมาได้เอาไปใช้ในแบบการฝึกงานด้วยแล้วก็คิดว่าในชีวิตจริงถ้าได้ได้เริ่มทำงานนะคะคิดว่าก็จะเป็นประโยชน์ในอนาคตอีกค่ะแล้วก็เออสำหรับเพื่อนๆทุกคนค่ะรู้สึกว่า เออในชั้นปีทุกคนแบบมีมีความแบบความรักให้ให้กันตลอดแล้วก็ เออ <laughs> แบบมีอะไรก็จะแบบเหมือนสอบถามความคิดเห็นทุกคนแบบไม่ไม่ไม่เกิดการทะเลาะกันเลยค่ะใช่แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้ไปทำตามความฝันของตัวเองใช่ค่ะแบบมีอะไรก็ยังติดต่อกันได้ตลอดค่ะใช่ประมาณนี้กันค่ะ
ก็อ่า เป็นปี สุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะได้อยู่ด้วยกันก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านครับแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้สามารถแบบ ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมาได้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับที่ผ่านจากตรงนี้ไปก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้เจอแต่คนดีๆสิ่งดีๆแล้วก็ อ่าได้พัฒนาตัวเองไปใน ถึงจุดที่เรา คาดหวังแล้วก็ฝันว่าจะเป็น ไปได้อะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับอาจจะพูดไม่ได้เยอะแต่ว่าก็เท่านี้ครับ
ครับ ผม พี่ม่อน <laughs> ผมพี่ม่อนนะครับ
ไม่
อ่า วันนี้
ไม่อีกข้างค่อยถือสูงๆค่ะเออ
วันนี้ก็จะมา วันนี้ก็จะมาพูดความรู้สึกนะครับ ก็คือตั้งแต่ปีแรกเนาะเราอาจจะเจอสถานการณ์โควิด ตอนแรกก็ร้อยกว่าคนอ่ะ อาจจะไม่ได้คิดว่าจะสนิทกันเท่าวันนี้ ก็ต้องขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารู้จักกันมาเจอเจอกัน บางครั้งก็ไป สังสรรค์ดีกว่าใช้คำว่าสังสรรค์ด้วยกัน บางบางคนก็อาจจะยังไม่ไม่ได้สังสรรค์ แต่ว่ายังมีเวลาเหลืออยู่นะครับ ก็ ก็ก็ยังเจอเจอกันได้อยู่ ขอขอบคุณทุกคนแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคน อ่า เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะก็มีอาจารย์หลายท่านเนาะที่เมื่อเช้าติดสอนนะคะ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตให้อาจารย์นะคะอวยพรนิสิต
จากกลับจากสหกิจดูสดชื่นแจ่มใสนะคะ ก็ ในฐานะที่จะจบไปออกหลังจากนี้ก็จะไม่ใช่บัณเออก็จะไม่ใช่นิสิตแล้วเนาะจะกลายเป็นบัณฑิตนะคะ อาจารย์ก็ขอฝากชื่อเสียงของมอนนะเออวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางของมอนเนี่ยไว้ในมือพวกเราด้วยนะคะว่า จะทำสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ให้กับสังคม เพราะยังไงซะเนี่ยเราก็ใช้เครื่องสำอางกันตลอดเวลานะคะ แล้วก็ขอฝากน้องๆเวลาที่เราพอเราจะอยู่โรงงานหรืออะไรแล้วนะคะ เวลาถ้าสำรวจไปนะคะ ในเรื่องของสหกิจนะคะ ก็ขอฝากน้องๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ น้องๆเราจะมีเป็นร้อยคนแล้วนะคะ ดังนั้นก็ขอฝากพี่ๆอลัมนายทุกคนในอลัมนายในอนาคตอีกไม่กี่สัปดาห์นี้นะคะ ฝากไว้ด้วยแล้วก็ขอให้เราประสบความสำเร็จทั้งชีวิตการงานครอบครัวนะคะ แล้วก็การเงินด้วยนะ เหลือกินเหลือใช้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาจารย์พรุ่งนี้จะกลายเป็นพี่ เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตเรียกแทนตัวเองว่าพี่ไปเลย เหมือนตอนเรียนนี้ขออนุญาตตลอดว่าบางครั้งหลุดแทนว่าพี่เพราะว่าปรารถนาจะอยู่รุ่นเดียวกัน นะคะ เพราะเดี๋ยวหนูจบไปหนูทำงาน กลับมาก็เราจะคุยกันเป็นจิตแบบพี่น้องเนาะให้คำปรึกษากันก็พี่ยกขอบคุณมากค่ะ พี่เอ พี่รักจริงๆรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่มีเรื่องราวมากมาย นะคะ ตั้งแต่โควิดที่บอกไป หรือการแต่งกายทำสีผมนู่นนี่นั่นหลายๆเรื่องราวที่พี่รับรู้มา พี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปจัดการ คือด่าว่าดุดอในรายวิชาของพี่ แล้วก็น้องๆก็ดีให้ความร่วมมือบางคนก็ปรับปรุงให้เลย ไม่นุ่งกระโปรงสั้นมาก ถึงตาตุ่มเปื้อนประชด โอเคนะคะ ก็อยู่ในความทรงจำเนาะรุ่นเนี้ยว่าเออบอกก็เชื่อ แต่ว่าบางครั้งก็ยังมีอะไรบางอย่างที่ดื้อรั้นเราอะแต่ว่าเข้าใจว่าหลังจากผ่านการฝึกงานทุกคนเริ่มเห็นแล้วแหละว่า
ถึงอาจารย์ อาจารย์ยงนะครับแทนโดยพ่อพี่นะพี่ของพ่อนะครับเพราะเป็นลุงได้แล้วนะครับตอนนี้นะอ่าโอเคนะครับก็อย่างที่อาจารย์ยงพูดไปนะครับก็ประวัติค่อนข้างเยอะใช่ไหมอ่า นะเอาเข้ามาโควิดนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับอ่าไม่เป็นไรครับก็ผ่านไปแล้วนะก็เออก็ขอย้ำนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนที่คุณจบแล้วนะครับ <coughs> เวลาไปทำงานเนี่ยก็คือ maturity มันค่อนข้างสำคัญนึกออกไหมครับไม่ใช่แบบยังทำตัวเป็นน้องแน้งแบบเด็กกะโหลกกะลาเงี้ยมันคงไม่ได้นึกออกไหมเพราะว่ามันก็สะท้อนมาถึงที่คณะด้วยนะครับว่าเอ๊ะสอนกันอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของการตรงเวลานะครับแล้วก็เรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะระเบียบหรือว่ากฎระเบียบของหน่วยงานคุณนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็คือว่าดูนิดนึงนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคือชีวิตเราจะอยู่ลำบากนึกออกไหมครับนะประมาณนี้นะครับก็ก็จะเรียกว่าไงดีนะก็อโหสิกรรมแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าได้ทำให้ใครเจ็บช้ำน้ำใจ